สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสร Manchester United ครับ วันนี้มาดึกหน่อยนะครับ มาช่วงเวลาประมาณ สี่ทุ่มนะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวภายในสโมสรของ Manchester United นะครับ ผมมีข่าวอัปเดตดีลของคูลิบารีนะ ตอนนี้เรื่องราวของคูลิบารีนะครับ จะมีอยู่ สาม สโมสรที่มีความเชื่อมโยงกับคูลิบารีนะครับ ซึ่งล่าสุดในวันนี้นะครับลิเวอร์พูลเคลื่อนไหวแล้วนะครับแมนซิตี้เนี่ยก่อนหน้านี้ สนใจที่เซ็นสัญญากับคูลิบารีในเรท เก้าสิบ ล้านปอนด์นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยล่าสุดนะครับเพิ่งยื่นข้อเสนอนะครับลอฟเลนบวกกับเงินอีกประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์ถึง หกสิบ ล้านปอนด์นี่นะครับดีลของคูลิบารีคูลิบารีของลิเวอร์พูลเนี่ย อาจจะจบรวมถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับในขณะที่ทางฝั่ง Manchester United นะครับยังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับนาโปลีเลยนะครับฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวดูรายละเอียดของข่าวหน่อยนะครับนี่คือเรื่องราวของคูลิบารีนะครับส่วนเรื่องราวของแจ็คกริส เนี่ยมีในข่าวนี้เหมือนกันว่าแจ็คเนี่ยทำอะไรที่ใกล้สนามแคริงตัน ทำอะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมเล่าในข่าวเนาะเล่าตอนนี้เดี๋ยวไม่สนุกแล้วก็เรื่องราวของฮาเมส โรดริเกสครับที่ปฏิเสธ Manchester United นะครับในช่วงเวลาที่แมนยูไปติดต่อนะครับแล้วก็เรื่องราวของอ่าตัวของเจสซี่ลินการ์ดที่หลายๆคนนะครับมองเรื่องของฝีเท้าอ่ะที่เขาบอกว่าเขาไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะครับแต่ในทางกลับกันเนี่ยเรื่องราวของธุรกิจเนี่ย กำลังไปได้สุดยอดเลยนะครับฝีเท้าไม่ดีแต่รวยมันก็โอเคอยู่นะนะครับเรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับสรุปข่าวสโมสร Manchester United ในช่วงค่ำวันนี้กันนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับผมเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของโอเลกุน่าโซชานะครับวันนี้นะครับโอเลกุน่าโซชาเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับคนที่มาสัมภาษณ์เนี่ยก็คือเพื่อนของโซชานั่นแหละนะครับก็ ชื่อว่า เอช นะครับถ้าผม เรียกสั้นๆเอาแล้วกันนะครับ เอช ได้ถามโซชานะครับว่า คุณจะเซ็นสัญญากับจอร์แดนซันโชไหม เนี่ยนะครับประโยคที่แฟนแมนยูเนี่ยต้องการที่จะหาคำตอบว่าเซ็นหรือไม่เซ็นนะครับซึ่งตัวของโซชาหัวเราะครับ หัวเราะแล้วก็พูดกันแบบ แบบเข้มหน่อยเนาะว่า อาพอหัวเราะเสร็จเนี่ยโซชาก็บอกนะครับว่าการใช้เงินในทุกวันนี้นะครับเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งผมเองก็เก่งคณิตศาสตร์นะแต่ผมเนี่ยไม่สามารถตอบคุณได้ เอช นะครับก็คือเพื่อนสนิทนั่นแหละนะครับที่มาสัมภาษณ์อ่ะ เรามีนักฟุตบอลที่ดีที่ดีมากมายในทีมก็จริงอยู่แต่เราอ่ะก็ขาดงบประมาณอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเอาตรงๆเลยเนาะผมขออนุญาตเจาะประเด็นไปที่เรื่องราวของสถานะทางการเงินของแมนยูนะครับ พูดให้ฟังเลย แมนยูก็ต้องระมัดระวังนะในการใช้เงินในทุกวันนี้นะครับอันนี้โซชาพูดแบบตรงๆเลย เขาเองก็อยากจะเช็คเงินสโมสรเหมือนกัน เช็คแล้วปรากฏว่าไงรู้ไหมครับ สถานะการเงินของ Manchester United แข็งแกร่งมาก แต่เขาเขาระวังการใช้เงินอยู่ในตอนนี้นะครับซึ่งหลายๆทีมเนี่ยกำลังประสบปัญหาอยู่นะครับแต่ในขณะที่ Manchester United เนี่ยยังคงมีสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่งฉะนั้นโซชายังคง happy เหมือนเดิมนะครับแค่จะซื้อเมื่อไหร่แค่นั้นเองนะครับแต่ในทางกลับกันนะครับ Manchester United เนี่ยใช้เงินไปในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะมากนะครับอยู่ใน rate หนึ่งร้อยหกสิบล้านปอนด์ไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่แม็กควายนะครับแล้วก็บรูโน่เฟอร์นันเดส แล้วก็พวกแดนนี่เจมส์พวกปิซาก้าอะไรอย่างเงี้ยครับรวมกันแล้วก็ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบล้านปอนด์ฉะนั้น ฤดูกาลนี้นะครับก็จะมีเงินใช้อีกนั่นแหละแต่ว่าในดีลของซานโชเนี่ยคนเดียวนะครับหนึ่งร้อยสิบล้านปอนด์นะครับฉะนั้น เรื่องราวทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการเสริมทัพเจดอนซานโชเป็นเรื่องที่ต้องระวังทางการเงินมากที่สุดเลยนะครับเผลอๆโซชาอาจจะไม่เซ็นซานโชในฤดูกาลนี้ก็ได้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของฮาเมสโรดริเกสกันนะครับวันนี้ฮาเมสเนี่ยให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับก็ฮาเมสบอกนะครับว่าเขาเองเนี่ย ปฏิเสธ Manchester United ไปนะครับในช่วงเวลาที่ปี สองพันสิบสี่ ก่อนฟุตบอลโลกเนี่ยครับคือเอาตรงๆเลยนะครับ playmaker ของเรอัลมาดริดคนนี้เนี่ยก็มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับและตัวแทนของเขาที่มีการตกลงกันก็คือจอร์จเมนเดส จอร์จเมนเดสนี่เป็นคนที่อัธยาศัยดีนะครับแล้วดูเหมือนว่าตอนนั้นเองเนี่ยในช่วงเวลาที่เจรจากับแมนยูเนี่ยผมก็คิดว่าผมได้ย้ายแล้วนะแต่ท้ายสุดมันก็ไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยรอเล่นฟุตบอลโลกอ่ะแม้อาสโมสรเรอัลมาดริดอ่ะก็ทำการเซ็นสัญญากับฮาเมสไปเลย ก่อนที่จะแข่งฟุตบอลโลกเขาตั้งใจจะไปอยู่กับอาร์เซนอลนะครับก็ตามนี้นะครับส่วนรองมาก็เป็น Manchester United แต่ว่าสถานการณ์ในตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าฮาเมสก็รอถูกขายเช่นกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแจ็คกิริสกันนะครับเรื่องราวของแจ็คกิริสเนี่ยเป็นประเด็นที่ผมเกริ่นนำไปเมื่อกี้นะครับว่าแจ็คกิริสครับก็เตรียมที่จะย้ายมาอยู่กับ Manchester United นะครับใน rate นะครับแปดสิบล้านปอนด์นะครับถือว่าเป็นจำนวนเงินที่สูงเลยนะแล้วก็ตัวของแจ็คกิริสเองเนี่ยบ้านของเขาก็จะก็จะอยู่ใกล้กับ ศูนย์การฝึกซ้อมนะครับแคริงตัน ก็ Manchester United เองเนี่ย ก็ต้องทุ่มเงินแล้วครับถ้าจะเซ็นสัญญากับแจ็คกิริสเนี่ยก็ มันผมไม่อยากว่ารอดูกันเลยเนาะเพราะว่ามีหลากหลายสโมสรเนี่ยที่รอเสียบอยู่เหมือนกันนะครับก็ตามนี้นะครับเดี๋ยวรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของธุรกิจของเจสซี่ลินการ์ดกันนะครับเรื่องของอ่าฝีเท้าในสนามเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าพูดถึงการสร้างแบรนด์นะครับเจลิงส์คือแบรนด์ของเจสซี่ลินการ์ดนะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ยแบรนด์ของเจสซี่ลินการ์ดนะครับก็ธุรกิจนี้เติบโตนะครับพอๆกับคริสเตียโน โรนัลโดและเดวิดเบคแฮมเลยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีในทางธุรกิจของเจสซี่ลินการ์ดแต่ถ้าเรื่องในสนามเนี่ยลินการ์ดเนี่ยกำลังแบบ เหนื่อยหน่อยนะครับในช่วงนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับในแบรนด์ของเจลิงเนี่ยสามารถ สร้างรายได้ให้กับตัวของเจสซี่ลินการ์ดมากมายมหาศาลเหมือนกันนะครับนี่คืออีกหนึ่งเรื่องที่เจสซี่ลินการ์ดเนี่ยก็มีธุรกิจดีๆของเขาเหมือนกันนะครับก็เอามาเล่าสู่กันฟังตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการเสริมทัพเจดอนซานโชกันนะครับเหมือนผมจะเกริ่นๆไปบ้างนะครับทีนี้เนี่ยผมจะมาเจาะรายละเอียดแบบลึกๆนะครับว่าในการเซ็นสัญญากับเจดอนซานโชของโอเลกุนนาร์โซชานะครับผมบอกได้เลยว่าไม่ง่ายเนื่องจากเขาเรียกว่าไงอ่ะพิษ พิษของเศรษฐกิจที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าชมการซื้อของที่ระลึกแล้วก็หลายๆอย่างอ่ะธุรกิจของทุกสโมสรนะครับคือไม่มีเขาเรียกว่าไงไม่มีกำไรก็คือไม่มีคนนั่นเองนะครับตามรายงานนะครับว่าสโมสร Manchester United เนี่ย มีความจำเป็นที่จะต้องขายนักเตะก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นอเล็กซิสซานเชสเนี่ย น่าขายที่สุดแล้วผมพูดตรงๆเลยเนาะว่าค่าเหนื่อยเขาเนี่ยคืออุปสรรคใหญ่เลยที่แมนยูเนี่ยเสียเงินไปกับตรงนี้แล้วก็ไม่ได้ใช้อเล็กซิสซานเชสเนี่ยเป็น key man แต่อย่างใดนะครับแล้วที่สำคัญก็คือยังมีนักเตะหลายๆคนเนี่ยที่ฝีเท้าไม่เข้าไม่เข้าตา บอกตรงๆเลยนะว่า มีนักเตะหลายคนมากเลยจริงๆแล้วมันจะมีมาห้าคนเนาะ เจสซี่ลินการ์ดด้วยเป็นหนึ่งในนั้นนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าการขายนักเตะก่อน แล้วจะซื้อเจดอนซานโชเนี่ย มันจะทำให้ดีลนี้เนี่ยเกิดขึ้นจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าเพราะผมดูจากสื่อต่างประเทศนะ MANCHESTER United เนี่ยถ้าจะซื้อซานโชในราคาหนึ่งร้อยสิบล้านปอนด์เนี่ยผมเชื่อว่าแมนยูคงจะยังไม่เซ็นอาจจะรอให้สัญญาของซานโชเนี่ยใกล้หมดก่อนแล้วบีบให้ดอร์ทมุนด์เนี่ยยอมขายนะครับก็อันนี้มีความเป็นไปได้มากกว่านะครับแต่ถ้าโอกาสที่แมนยูจะมาทุ่มในเวลานี้เนี่ยน่าจะยากนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมาเตโอเกรดูซี่กันนะครับก็วันนี้เนี่ยมิเคลเตต้าเนี่ย เป็นคนสยบข่าวลือนี่เองเลยนะโดยการส่งข้อความไปให้กับเกนดูซี่ ข้อความสำคัญเนี่ยมันระบุอย่างนี้ครับ ถึงแม้ว่าคุณจะประสบปัญหาอะไร เราจะไม่เอาปัญหาของคุณเนี่ย ไปเปิดเผยกับสาธารณชน อาร์เตต้าส่งข้อความลักษณะอย่างนี้ไป คือพร้อมที่จะช่วยเกนดูซี่อ่ะ เกนดูซี่เนี่ย สถานการณ์ของเขาในตอนนี้เนี่ยโดนสื่อต่างประเทศโจมตีมากๆนะครับ กับการไปบีบคออ่า เมมาปะเมปายอ่ะนะครับ ซึ่งมันก็เป็นภาพที่ไม่ได้ดู มันแสดงถึงความก้าวร้าว แล้วก็ไปทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะครับ ซึ่งตัวมิเคลอาร์เตต้าเองเนี่ยอาสาที่จริงๆไม่ต้องอาสาหรอกเป็นหน้าที่คุณเลย ที่จะต้อง สั่งสอน สั่งสอนนี่ไม่ชกต่อยนะครับ คือพูดให้เด็กคนนี้ เข้าใจว่าสิ่งที่ทำอยู่นะมันผิด และเขาก็จะไม่ทำอีกนะครับ ก็นี่แหละ ส่วนเกนูซี่นะ พอตกเป็นข่าวนะครับ สื่อก็เล็งมาที่ Manchester United ทันทีเลย ว่าเกนูซี่เนี่ยอาจจะคิดย้ายทีมนะครับ แล้วก็แต่ผมเชื่อว่านะตามในสื่อเนี้ยยังคงเชื่อถือไม่ได้ว่าเกนดูซี่จะย้ายทีม เพราะอะไร เพราะมิเคล อาร์เตต้านะครับยืนยันนะครับว่าเขาไม่สนใจที่จะขายเกนดูซี่แต่ประการใดนะครับ ก็ชัดเจนตามนี้นะครับ นี่คือเรื่องราวของมาเตโอ เกดูซี่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสถานะทางการเงินของ Manchester United นะครับ โอเลกุนนาร์โซชานะครับให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่า ผมขอแนะนำว่าสถานการณ์ในตอนนี้เองเนี่ย จากการระบาดของไวรัสโคโรนานะครับสโมสรเนี่ยมีสถานะทางการเงินที่ไม่แน่นอน เนี่ยโซชาพูดประมาณนี้แหละไม่แน่นอนแบบไหนล่ะ Manchester United เนี่ยสถานะทางการเงินเนี่ย strong อ่ะแข็งแกร่งมากนะครับ ผมยืนยันตามสื่อเลยนะว่าแมนยูยังไงก็มีเงินนะครับเพียงแต่ว่าการใช้เงินของเขาในแต่ละดีลเนี่ยต้องฉลาดนะครับไม่สามารถทุ่มเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับโซชายอมรับนะครับว่าสถานะทางการเงินของแมนยูเนี่ย ดี แต่ซื้อยากเออเนี่ยครับคือต้องคิดหน้าคิดหลังอ่ะการจะซื้อซานโชเนี่ยยากเหมือนกันนะครับอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ฉะนั้นรอดูกันต่อไปสำหรับสถานะทางการเงินของแมนยูว่า Manchester United จะซื้อใครนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคายฮาเวิร์สกันนะครับเป็นประเด็นที่ผมจะต้องพูดรายละเอียดมากนิดนึงนะครับว่า สามสโมสรในพรีเมียร์ลีกที่พร้อมที่จะเซ็นสัญญากับคายฮาเวิร์สครับก็จะมีเชลซี ลิเวอร์พูลแล้วก็ Manchester United นะครับอันนี้ผมไม่ได้นับแมนซิตี้นะครับเพราะแมนซิตี้เนี่ยมีดีลของเขาอยู่นะครับจากสถานการณ์ที่ผมเอ่ยมานะครับทีมไหนล่ะที่มีความคืบหน้ามากที่สุดในการจะเซ็นสัญญากับไคฮาเวิร์สนะครับผมตอบได้เต็มปากเลยว่าคือสโมสรเชลซี สโมสรเชลซีเนี่ยยื่นไปแล้วนะครับสำหรับดีลของไคฮาเวิร์สนะครับฮาเวิร์สเนี่ย ต้องการมาเล่นในพรีเมียร์ลีก มากกว่าเล่นบุนเดสลีกาเพราะว่าเขาเคยพูดไปแล้วในบทสัมภาษณ์นะครับฉะนั้นหลังจากนี้นะครับสโมสรเชลซีเนี่ยเมื่อวานนี้ตกเป็นข่าวว่าเจรจาแบบเป็นทางการไปแล้วรอดูกันเลยนะครับว่าจะได้ตัวไคฮาเวิร์สจริงหรือเปล่านะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับก็จะอัปเดตเรื่องราวของคูลิบารีนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นสโมสรหลักๆนะครับผมใช้คำว่าหลักๆในพรีเมียร์ลีกที่ สนใจคือดีลของคูลิบารีนะครับทีนี้เนี่ยการย้ายทีมของคูลิบารีเนี่ย มักจะมีการมักจะมีข้อเสนอที่แตกต่างกันไปเอาอย่างเชลซีเนี่ยเชลซีเนี่ยตามข่าวบอกว่ายื่นเงินสดไปประมาณเก้าสิบล้านปอนด์เนี่ย ก็ต้องรอดูกันเนาะฟังหูไว้หูนะครับแต่ในวันนี้เนี่ยที่ข่าวมันจะเริ่มออกมาชัดเจนก็คือ ดีลของคูลิบารีเนี่ย ลิเวอร์พูลจะส่งเดียลอบเลนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการย้ายทีมของคูลิบารีบวกกับเงินอีกประมาณหกสิบล้านปอนด์นะครับนี่แหละการแข่งขันทางธุรกิจถ้า Manchester United ไม่ยื่นนะครับก็จะเหมือนกับเชลซีที่ทำอยู่อ่ะเชลซีเนี่ยเขาไวมากสำหรับการเสริมทัพนะครับแล้วก็เป็นการเซ็นสัญญาล่วงหน้าทั้งทั้งนั้นเลยนะครับก็ติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับแฟน Manchester United นะครับตอนนี้ผมรวมข่าวนี้น่าจะเกือบห้าทุ่มแล้วเนาะก็จะดึกหน่อยนะครับต้องขออภัยนะครับก็ตามนี้นะครับ ขอบคุณ ทรูวิชั่น นะครับสดที่นี่ที่เดียว ทรูวิชั่น นะครับสนใจสมัคร ทรูวิชั่น โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ